ตัวลาย มื้อไหนเนี่ยข้าวมื้อไหน มื้อเที่ยงโอ้โหแล้วทางนี้กินยัง โอ้โห ตำรวจมา ดูสักพักเนาะ4 ทุ่มหรือไงตำรวจ ตัวเก่าก็ไม่อยู่แล้วเอา เข้า ผู้การก็ น้องผู้การ มีไหนมีกล้องวงจรปิด ทีบางบาน มองหน้าอะไร เจอตลอด <laughs> เขาได้กลิ่น ก็ฝาก พี่น้องที่ติดตามเพจ แต่หน้างานประมาณเนี้ยเมื่อกลางวันก็ โดนน้ำท่วมรัฐมนตรีมา บางบานเป็นแหล่ง ลุ่มต่ำ เนาะ น้ำตามคลองตามอะไรมันเอ่อขึ้นเข้าใต้ถุนบ้านพี่น้อง เราก็ไป ตรวจป้องกันเหตุ ตามที่เขาหนีขึ้นมาบนท้องถนนเป็นเต็นท์กางเต็นท์อะไรเงี้ยนะครับ ก็มาดูให้ ปั๊มน้ำมันก็กำลังทำ หน้างานของเจ้าของเพจฝาก ติดตามฝาก กดไลค์ กดแชร์ เนาะ ท่านใดที่ติดตามมานมนานแล้วก็จะรู้บริบทรู้การทำงาน มี สาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าว่ากันแต่นี่คือหน้างานจริง มาทำหน้างานตัวเอง ดูแลพี่น้องในพื้นที่ เนาะก็แล้วแต่สถานการณ์ยิ่งช่วงนี้เกี่ยวกับอุทกภัย น้ำท่วม วิ่งหากล้องหน่อย <laughs> เดี๋ยวกลัวไม่เจอกล้อง <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวเพจเราไม่โต ต้องให้ AI ดันหน่อย นะครับ ก็ ให้กำลังใจผู้ที่ทำอยากมีรายได้ อะไรนะรายได้ทางอากาศเหรอ ผมก็ได้มา2 เดือนละไม่มากไม่น้อย ตามผลงาน ง่ายๆตามผลงาน ขยันหน่อยหรือ มีความสามารถหน่อย ก็ชื่นชมอะเนาะ เรามันก็พอทำได้ตามสภาพ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเพื่ออะไรต่างๆตามระบบเขาอะเนาะ ไม่รู้จะพาเดินไปถึงไหน สักเพลงไหม <laughs> บอกลา เมื่อกี้ปฏิสัมพันธ์กับน้องเขา เป็นห่วงทุ่มครับ4 ทุ่ม ประมาณนี้พี่น้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ